โดนมาตั้งแต่สิบแปดกันยาปีหกหกเนี่ย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยเหรอคะ ตั้งแต่สิบแปดกันยาปีหกหกนะครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสอบปากคำที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีใครรู้เลยเหรอหนึ่งปีเต็มๆนะคะเนี่ยจะสิ้นปีหกเจ็ดแล้ว มีการขอร้องใครไหมคะว่าหยุดเถอะ อย่าร้องเรียนสาวิตรีเลยอย่าร้องเรียนคนนี้เลยที่แปลงเดิมแปลงเดียวซ้ำๆนะแล้วครั้งที่ห้าช่างวาที่เป็นเพื่อนเนี่ยถูกร้องเรียนตรงที่ป่านั่นน่ะตรงติดถนนครั้งที่ห้า หนึ่งปีที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นเลยเหรอ แล้วหนำซ้ำ จะให้เราเป็นผู้ที่รับผิดชอบต้องเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ต้องให้ไปคุยกับคนที่เขาร้องเรียน มันยุติธรรมแล้วเหรอคะ หนึ่งปีเต็มๆนะ ที่โดนอะไรก็ไม่เคยร้องสักแอะ แล้วสุดท้ายพอคนอื่นเขาโดนที่ไม่ใช่อีสาวิตรีเนี่ย สรุปก็คือจะให้เราไปรับผิดชอบจะให้เราไปคุยจะให้เราไปเคลียร์ว่าไปขอร้องให้คนที่เขาร้องเรียนเลิกซะเถอะ สาวิตรีก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งไม่ได้มีพลังไม่ได้มีอำนาจอะไร ไม่ได้มีการส่งสวยไม่ได้มีการเลี้ยงดูปูเสือคนที่เขาร้องเรียนนะคะฉันก็เจ็บมาก นะ โดนคดีก็ต้องมีเงินเอาไปจ่ายเอาไปจ้างทนายเอาไปช่วยเหลือตัวเองต้องขายผ้าต้องขายของหน้าที่ขายของก็คือแม่ค้า มันแปลกเหรอคะที่ไม่ได้ขายของทั้งน้ำตานะ มันคือการไม่สลดใช่ไหมคะหน้าที่ขายของก็คือขายของลูกค้าเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเราจะมีปัญหาส่วนตัวอะไร คนที่จะซื้อของเขาก็คือต้องการจะซื้อของเขาไม่ได้สนว่าเราต้องมาร้องไห้อ้อนวอนเพื่อที่จะขอความเห็นใจว่าเออฉันจะเป็นจะตายนะ ฉันต้องการใช้เงินจำนวนมากเพื่อนั่นเพื่อนี่ร้องไห้ฟูมฟายเพื่อที่จะขายชิ้นนั้นชิ้นนี้ แม่สามองว่าการเป็นแม่ค้ามันไม่จำเป็นต้องไปร้องไห้ฟูมฟายเพื่อที่จะบอกว่าช่วยซื้อของหน่อยฉันจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อนั่นเพื่อนี่ เรามองว่าหน้าที่แม่ค้าก็คือขายของไปลูกค้าเขาไม่ได้อยากรู้เรื่องส่วนตัวของเราหรอก หน้าที่ก็คือหน้าที่นะ แล้วขายของหรือว่าอยู่กับลูก เราจำเป็นต้องไปทำให้ลูกรู้ไหมคะว่าแม่เกิดปัญหาอะไรนะ อะไรต่างๆ เราจะต้องให้ลูกรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไหมจะต้องให้ลูกไปรับรู้ไหมว่าเนี่ยนะเรากำลังจะเจอเราจะต้องเผชิญโน่นนั่นนี่ หน้าที่แม่ก็คือหน้าที่แม่ หน้าที่แม่ค้าก็คือหน้าที่แม่ค้าปัญหาอะไรที่เราเผชิญมันเป็นเรื่องของคนโตแล้วมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ไหม แล้วไอ้เรื่องการถูกร้องเรียนในหมู่บ้านเนี่ย สรุปแล้วจะให้สาวิตรีต้องไปร้องขอกับคนที่เขาร้องเรียนว่าหยุดเถอะอย่างนั้นเหรอ มันมันยุติธรรมเหรอ นะ จะให้แม่สาไปรับผิดชอบในสิ่งที่แม่สาไม่ได้ทำ จริงๆแล้วเราควรจะได้รับการปกป้องดูแลเช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นไม่ใช่เหรอคะสาวิตรีเป็นชาวบ้านนะไม่ได้มีพลังไม่ได้มีอำนาจเหนือผู้ใหญ่บ้าน